สวัสดีอาจารย์และ เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบนกเขาทุกท่านครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของเพนียดนะครับต่อนกเขาใหญ่นะครับทรงกระหังนะครับวันนี้นะครับมีมารีวิวสองใบครับ ใบแรกนะครับเป็นทรง ดอกบัวหรือว่าทรงหยดน้ำนะครับใบนี้สั่งทำพิเศษครับ อกจะเป็นรากไม้พยุงนะครับซึ่งเป็น อกค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับ รากไม้พยุงชุดนี้ก็เป็นไม้พยุงไม้พยุง นะครับ ใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับอาจารย์ นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้แบบพิเศษแบบนี้นะครับซึ่งเป็นไม้พยุงนะครับสั่งเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะจะทำให้นะครับส่วนประตูนะครับประตูก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ประตูเนี่ยมีตัวล็อกด้วยนะครับ เวลาลงเสร็จก็ล็อกประตูไว้ครับกันนกออกครับ ด้านล่างครับด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่าความเร็วมันประมาณไหน นี่ครับขอนี่ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ว่าความเร็วมันจะประมาณไหนครับ นี่ครับถือว่าไม่เร็วมากนะครับ นี่ครับ อีกใบหนึ่งนะครับเป็นทรง ออกกลมๆนะครับ ซึ่งทรงนี้นะครับผมทำอยู่ประจำนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ นะครับข้างล่างก็ประมาณนี้ นะครับ ประตูก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใบนี้นะครับต่อได้ทั้งนกเขาใหญ่แล้วก็เขาชวานะครับตาข่ายค่อนข้างจะถี่นะครับอาจารย์บอกว่าต้องการตาข่ายถี่ๆนะครับเราก็จัดให้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับ ถ้าเราจะไม่ให้ขึ้นสูงอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวเหยียบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่าความเร็วมันประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ นะครับ ค้อนนกเหยียบนี่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ ใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับรวมส่งนะครับสำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของ พะเนียดหรือจะเป็นกรงพาต่อนะครับหรือจะเป็นนกนกเขาหรือจะเป็นนกเขานะครับก็ทักทายเข้ามาได้โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำและก็คำปรึกษานะครับ เรื่องนกนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็อยากจะมารีวิวในส่วนของ พะเนียดกระหังนะครับให้อาจารย์หลายๆท่านได้ดูนะครับได้ตัดสินใจนะครับ กระหังเนี่ยเหมาะสำหรับสายไฟสายเมืองสายไฟนะครับใช้ดีนะครับนกเข้าเร็วนะครับก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ